สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพากลับบ้านเรากันที่น่านกันนะคะ อันนี้เราออกจากกรุงเทพนะคะ ประมาณห้าทุ่มนะคะ อันนี้ไปที่ถนนกาญจนานะคะ เราจะไปทาง นนทบุรีนะคะ ผ่านหน้าเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ เราก็มาเช้ากันที่อุตรดิตถ์ที่ประมาณหกโมงเช้าเลยนะคะ อันนี้เป็นจุดพักรถอุตรดิตถ์นะคะ แล้วก็มาดูหมอก มาถ่ายรูปเล่นกันนะคะ แล้วก็อัดวิดีโอ ทุกครั้งที่กลับบ้านที่น่านนะคะ ทุกคนเราก็จะมาแวะที่นี่ตลอดเลยนะคะ มันเป็นจุดพักรถอุตรดิตถ์เขาเรียกว่าเขาพลึงหรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ เราก็ออกเดินทางกันต่อเลยค่ะ อันนี้เราก็มาเจอหมอกอีกแล้วทุกคน อันนี้เป็นเส้นทางระหว่างอุตรดิตถ์ ไปแพร่นะคะ ที่จริงเราจอดแวะที่แพร่ถ่ายรูป เอ้ยไม่ใช่ถ่ายรูปดิ ซื้อของกันด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้อัดวิดีโอ อันนี้เราก็มาถึงขุนสถานนะคะ อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านประมาณ สิบโมงครึ่งนะคะทุกคน เราก็ มาดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็มาถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกครั้งคือเราไม่ได้รีบนะทุกคน แบบว่าไม่ได้รีบอะไรเงี้ย เราก็แวะตลอดทางอะ แล้วเราก็ไปอุ้มกระต่ายตัวโปรดของเรานะคะ ออกมาสูดอากาศ ที่จริงใส่ชุดชาวเขามาด้วยนะคะ แต่ว่ามันหนาวอะ ก็เลยไม่ได้ถอดเสื้อแขนยาวออกนะคะ ก็คือถ่ายไปแบบนี้เลย แล้วเราก็ถ่ายรูปเล่นกันนะคะ ประมาณ สามพัน รูปนะคะทุกคน แต่อันนี้คือรูปที่เราเลือกกันมาแล้วนะคะ ถ่ายไปถ่ายมาก็ เราก็ออกเดินทางกันเลยนะคะ มาถึงป้ายตรงนี้ก็คือถึงหมู่บ้านเราแล้วนะคะ เราถึงประมาณบ่ายโมงครึ่งเลยนะคะ ออกจากกรุงเทพนะคะ ห้าทุ่มถึงบ้านบ่ายโมงครึ่ง มัวแต่แวะถ่ายรูปเล่นกันตลอดทางนะคะ อันนี้คือบรรยากาศตอนเข้าหมู่บ้าน